สวัสดียามเช้าค่ะ วันนี้ออกมาหน้าบ้าน เดี๋ยวน้องกายก็จะไปโรงเรียนละ พอดีอากาศเย็นสบายดีด้วย ก็เลยให้น้องกายเข็นมา <laughs> นี่ค่ะ ไผ่ค่ะ ลงไว้หลายสิบต้น รอบบ่อปลานั่นอีก กันลมได้กันฝุ่นได้ค่ะ <laughs> นี่ค่ะ ก็ต้องเอาเข้ามาปลูกกว่าเราจะมีได้ นี่สีเหลืองค่ะ ทองกวาวทอง ยังไม่ดอก ปีที่แล้วต้นนั้นออก นั่นทองกวาวส้ม สีส้ม ทองกวาวเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ดอกไม้ประจำจังหวัดค่ะ ต้นไม้ประจำจังหวัด มุมนี้เย็นค่ะ น้องเขาก็จะนอนอยู่ตรงนั้น <laughs> ชมนาททุกอย่างเราก็ต้องหามา ซื้อมา ปลูก <laughs> มะม่วงต้นนี้พ่อปลูกค่ะ เดี๋ยวก่อน ค่ะ มะม่วงอกร่องค่ะ มะม่วงอกร่อง ต้นนี้พ่อปลูกไว้ ต้นไม้ของพ่อ <laughs> ขึ้น ทั้งเล็บมือนาง ทั้งชมนาทหอมชื่นใจ เนี่ยค่ะ ถ้าเรามีต้นไม้แล้วมันก็จะเย็นค่ะ เราสนใจเรื่องเรื่องโลกร้อนเนี่ย มานานแล้วค่ะ สามสิบสี่สิบ ปีแล้ว หรือว่านานกว่านั้น เมื่อก่อนแค่เป็นข่าวนิดเดียว เดี๋ยวนี้เป็นจริงแล้วค่ะ แต่ต้นไม้เราก็โตพร้อมแล้ว ก็ปลูกอยู่เรื่อยๆค่ะ ช่วงนี้ตอนนี้ไม่ค่อยได้ไปไหน ไม่ได้เจอต้นไม้ ถ้าเราไปเจอใส่ละต้นไหนที่เราชอบเราก็ซื้อ <laughs> ใจค่ะ <laughs> ชื่นใจ ชื่นใจ ทำไว้ดีแล้วค่ะ <laughs>